เดินทางปลอดภัยนะคะคุณจง
เดินทางปลอดภัยนะครับ
มาคุยงานรอบนี้เนี่ยถือว่าราบรื่นดีเลยเนาะ
ใช่
เตยลองดื่มน้ำนี่ดูสิ อร่อยนะ
หืมอร่อยจริงด้วยอ่ะ
ดื่มน้ำแฟนคนอื่น อร่อยมากไหม
เออฉันไม่รู้จริงๆนะคะว่าเขามีแฟนแล้วอะค่ะ
นี่นุ้ย จะไปหาเรื่องเตยทำไม มีอะไรก็คุยกับพี่นี่
นี่ฉันยังไม่ได้ถามพี่เลยนะ พี่ก็เสนอหน้าปกป้องมันแล้วเหรอ นี่ พี่มากับอีนางนี่สองต่อสองอีกแล้วเหรอ ทำไมพี่ตอบฉันมาสิ
นี่นุ้ย พี่บอกชัดเจนแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าเราเลิกกันอ่ะ พี่จะอยู่ที่ไหนกับใคร มันก็เรื่องของพี่
อ๋อ นี่แสดงว่า พี่แอบคบกับมันมาตั้งนานแล้วใช่ไหม
นี่นุ้ย อย่ามากล่าวหากันแบบนี้นะ ถ้านุ้ยอย่าพูดจาใส่ร้ายพี่แบบนี้อีก นุ้ยได้เจ็บตัวแน่
มันเป็นความโชคร้ายของหนูจริงๆเลยนะ ที่มีแฟนแบบคุณ ผมขอเตือนคุณไว้เลยนะ ว่าอยู่ห่างๆเธอไว้ นุ้ย คุณโอเคไหม เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ต่อไปผมจะดูแลคุณเอง เราไปกันเถอะ
ตอนนั้นฉันรู้สึกอึ้งมากกับการกระทำของผู้ชายคนนี้ มันทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่น หลังจากครั้งนั้นความสัมพันธ์ของเราก็ใกล้ชิดกันมากขึ้น ใกล้จนเราเริ่มไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยขึ้น
นุ้ย นุ้ยไม่ชอบกินเหรอ
เปล่าค่ะ
แล้ว ทำไมนุ้ยไม่กินล่ะ
คุณจะไม่รู้สึกว่าฉันอ้วนเหรอคะ
นุ้ย พี่จะว่านุ้ยอ้วนได้ไง นี่ แฟนเก่านุ้ยเคยว่านุ้ยแบบนั้นเหรอ นุ้ยอย่าไปเชื่อมันเลย ที่มันว่านุ้ยแบบนั้นน่ะ พี่ว่าสมองมันน่าจะมีปัญหาแล้วแหละ นุ้ย นุ้ยไม่ได้อ้วนเลยนะ นุ้ยเชื่อมั่นในตัวเองหน่อยสิ นี่ลองชิมนี่ อาหารร้านนี้อร่อยนะ กินเยอะๆเลย
เพราะความห่วงใยเอาใจใส่ของเขา มันทำให้ฉันเริ่มหวั่นไหว
นี่เลิกกันแล้วเนี่ยแฟนเก่าแกยังไม่คืนเงินที่ยืมแกไปอีกเหรอ แถมยังบล็อกเบอร์บล็อกไลน์บล็อกแชททุกอย่างด้วยอะ แล้วแบบนี้แกจะทำไงต่ออะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแก แกว่า ฉันควรไปทวงดีไหม
ฉันกลัวว่าเขาจะทำร้ายแกดิ
นุ้ยไม่ต้องไปหรอก เดี๋ยวพี่จัดการให้เอง
ไม่ต้องพี่ ไม่ต้องค่ะ เดี๋ยวเรื่องนี้หนูจัดการเอง
นุ้ยไว้ใจพี่ เดี๋ยวพี่จัดการให้เอง สบายมาก
เขาทำให้ฉันไว้วางใจ และในที่สุดฉันก็ตกลงคบกับเขา
นุ้ย สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับ
พี่จ๊อบ สวยจังเลยอะค่ะ นี่พี่รู้ได้ไงคะว่าหนูอยากได้สร้อยเส้นนี้
ก็ช่วงก่อนพี่เห็นนุ้ยโพสต์นี่ว่านุ้ยอยากได้ พี่ก็เลยซื้อให้ สุดที่รักของพี่อยากได้เนี่ย พี่จะไม่ซื้อให้ได้ไง
ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่จ๊อบคะ แต่ว่าเราสองคนเนี่ยเพิ่งคบกันได้ไม่นานเองนะคะ พี่ไม่เห็นจะต้องซื้อของแพงๆแบบนี้ให้หนูเลยอะ ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ไหมคะ เดี๋ยวหนูโอนตังคืนให้พี่
นุ้ย เราเป็นแฟนกันไม่ใช่หรอ และพี่ซื้อของให้นุ้ยแค่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรอ นุ้ย ไม่ต้องเขินอายหรอก พี่เต็มใจซื้อให้ อย่าคิดมาก
แฟนเก่าหนูเนี่ยเขาไม่เคยซื้อของอะไรแบบนี้ให้หนูเลยค่ะ เขาบอกว่า หนูไม่คู่ควรกับของพวกนี้
นุ้ย อย่าไปสนใจคำพวกนั้นเลย นุ้ยเนี่ย คู่ควรกับของที่ดีที่สุดนะ เชื่อพี่สิ
แต่พอนานๆไปเขาก็เริ่มเปลี่ยน ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันส่งเมลให้นะคะ ค่ะ
นุ้ย คือ ช่วงนี้พี่ช็อตอ่ะ พี่ขอยืมเงินก่อนสักสองหมื่นได้ไหม
เอ่อ แต่ว่า เงินที่พี่ยืมหนูไป
เดี๋ยวนี้พี่ขอยืมเงินหน่อย ก็ไม่อยากให้แล้วใช่ไหม
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่ แต่เงินที่พี่ยืมไป
เงินนี้คนนั้นเขายืมไปก็ยังไม่ได้คืนดิ นุ้ยจำได้แต่เงินที่พี่ยืมหรือไง ฮะ พี่ขอยืมเงินหน่อย ก็ไม่ยอมให้ แต่ของใช้ตัวเองเนี่ย ซื้อไม่เคยขาดเลยนะ
พี่ นี่มันก็ใกล้จะถึงวันเกิดหนูแล้ว หนูก็แค่ซื้อของขวัญให้ตัวเองบ้าง แล้วมันผิดตรงไหน
คิดบ้างนะ ว่าเธอเนี่ย คู่ควรของพวกนี้หรือเปล่า
หนูก็แค่ใช้เงินของตัวเอง ซื้อของที่ตัวเองอยากได้ แล้วพี่มีสิทธิ์อะไรมาว่าหนูไม่คู่ควร
แล้วนุ้ยจะขึ้นเสียงทำไมเนี่ย อีกอย่าง พี่ก็ไม่ใช่คนแรกหรือเปล่า ที่รู้สึกแบบนี้อ่ะ
ซูชิอร่อยไหม
เอ๊ะนุ้ยพูดเรื่องอะไรเนี่ย
ไหนพี่บอกว่าพี่ทำโอทีไง แล้วพี่ไปนั่งกินข้าวกับอีนี่สองต่อสองได้ไง
อีกแล้วนะ วันๆเอาแต่จับผิดพี่อ่ะ นุ้ยเหนื่อยบ้างไหม ตอนนี้พี่เข้าใจละ ทำไมแฟนเก่านุ้ย ถึงเลือกผู้หญิงคนอื่น
แผลที่หายไปอย่างยากลำบาก ถูกฉีกให้พังอย่างเลือดเย็นอีกครั้ง ที่แท้เขาก็ไม่ต่างอะไรกับคนก่อนเลย ถ้างั้นเราเลิกกันเถอะ
นุ้ย นุ้ยแน่ใจแล้วเหรอ ว่านุ้ยจะเลิกกับพี่ ผู้หญิงแบบนุ้ยเนี่ย นอกจากพี่แล้วอะใครมันจะไปเอา
พี่เข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่า ฉันต่างหาก ที่ไม่เอาพี่ ลงไป จนถึงตอนนี้ฉันเพิ่งจะเข้าใจ อย่าไปตั้งความหวังว่าใครจะมาช่วยดึงเราออกจากความเจ็บปวดเลย เพราะคนที่ช่วยเราหลุดพ้นจากความเจ็บปวดได้จริงๆมันคือตัวเราเอง